เราไม่ทิ้งกัน คลังไฟเขียว จ่ายเยียวยากลุ่มตกหล่นอีก เก้า ล้านคน สิ้นเดือนมิถุนาหกสาม สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ เช้าของวันนี้นะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ คลังสรุปจ่ายเงินเยียวยากลุ่มตกหล่น เก้า ล้านรายนะคะ เตรียมเสนอคณะกรรมการกลั่นกรองสัปดาห์หน้าก่อนรอเข้าครม.ต่อคาด จ่ายเงินสิ้นเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ยันล็อตสุดท้ายไม่มีช่วยเพิ่มแล้วนะคะ คงเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะคะ คณะกรรมการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หรือคณะกรรมการเยียวยาปลัดสิบกระทรวงนะคะ ได้ประชุมสรุปตัวเลขผู้ที่จะได้รับความช่วยเหลือเป็นเงินเยียวยา ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน ในโครงการเราไม่ทิ้งกัน และแนวทางการให้ความช่วยเหลือประชาชนในกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านราย และกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทอีก สองจุดสี่ ล้านราย นายประสงค์พูนธเนศปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าในที่ประชุมได้สรุปตัวเลขผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า กลุ่มที่ยังตกหล่นอยู่เพื่อให้ได้รับความช่วยเหลือด้วยในกรอบ เก้า ล้านนะคะ ในกรอบ เก้า ล้านรายนี้นะคะ หลังจากคัดกรองความซ้ำซ้อนการได้รับความช่วยเหลือแล้ว ประกอบด้วยกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หนึ่งจุดสอง ล้านราย ลดลงจากเดิมคาดว่าจะมี สองจุดสี่ ล้านราย กลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ สามแสนราย อย่างจากที่คาดว่านะคะจะมีประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านรายนะคะ กลุ่มเปราะบางทั้งผู้สูงอายุ ผู้พิการ และเด็กแรกเกิดจำนวน หกจุดเก้า ล้านราย และกลุ่มมีสวัสดิการประกันสังคมที่ตกงานจำนวน หกหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบ ราย ทั้งนี้จะมีการเสนอให้คณะกรรมการกลั่นกรอง การใช้เงินกู้ตามพรก.เงินกู้ หนึ่ง ล้านล้านบาทในสัปดาห์หน้า และเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาต่อไป หากครม.อนุมัติก็จะสามารถจ่ายตังค์ได้นะคะ จ่ายเงินเยียวยาดังกล่าวในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ ซึ่งหากเงินมีเพียงพอก็จะจ่ายทบให้สองเดือนและอีกหนึ่งเดือนในเดือนกรกฎาคมแต่หากไม่มีเงินพอจะจ่ายครั้งเดียวเป็นก้อนทั้งหมดในเดือน กรกฎาคมต่อไปนะคะอย่างไรก็ตามยังไม่สามารถบอกได้ว่าแต่ละกลุ่มนั้นจะได้รับเงินเยียวยาเท่าไหร่นะคะแต่กลุ่มที่มีประกันสังคมแต่ตกงานและกลุ่มเปราะบางคาดว่าจะได้รับเงินเยียวยาเดือนละ
อย่าง
หนึ่งพัน บาทจำนวนสามเดือนและกลุ่มประกันสังคมจะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลาสามเดือน ส่วนกลุ่มที่เหลือก็ต้องรอให้คณะกรรมการกลั่นกรองพิเศษพิจารณานะคะก็พิจารณาก่อนว่าจะได้ ห้าพัน บาทต่อเดือนด้วยหรือไม่นะคะและจากนั้นถึงจะได้ รู้ว่าต้องใช้เงินเยียวยารวมเท่าไหร่นะคะซึ่งล็อตนี้เป็นล็อตสุดท้ายที่จะได้รับความช่วยเหลือแล้วนะคะเพราะคิดว่า กลุ่มที่ตกหล่นหมดแล้วนะคะกระทรวงการคลังเปิดรับร้องเรียนโครงการเราไม่ทิ้งกันในช่วงเดือนที่ผ่านมาโดยมีผู้ร้องเรียนทั้งหมด แปดแสนหกหมื่น คนได้มีการตรวจสอบและคัดกรองเบื้องต้นแล้ว หนึ่งแสน คนและในจำนวนนี้เป็นผู้ตกหล่นจำนวน หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง รายส่วนที่เหลือได้รับเยียวยาต่างๆไปแล้ว ก็ท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกๆท่านที่รับฟังรับชมข่าวสารชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อๆไปค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ